เราอยากให้มันเป็นหนังสือที่มันเป็นมิวกี้ ไปรยาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่ามันก็เป็นความแบบท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะแกไปหาคนเยอะเลย
Who knew a Tinder date could make me feel this way? Now I'm in love.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณช้อปปิ้งทีเป็นล้านๆเนี่ย คุณรวยมาจากไหนก่อน
ขอบคุณที่ทำให้มิ้น ผ่านช่วงเวลาที่เป็นซึมเศร้ามา มันมีความ แล้ววันนี้นะคะเพื่อนๆก็มาถึงแล้วค่ะเป็นวันที่ Pocketbook ของเรานะคะได้ Grand Opening แล้วค่ะ จริงๆโปรเจกต์เนี้ยปีกว่าๆเลยนะ
ใช่ทำกันข้ามปีเลย
นานมากจริงๆก็ต้องขอขอบคุณสำนักของพราวนะคะที่ให้เกียรติมิวกี้กับโปรเจกต์นี้ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่มิวกี้ภูมิใจมากๆเอาจริงๆเพราะว่าจุดประสงค์แรกที่อยากทำก็คืออยากให้เรื่องราวของตัวเองอะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้กับหลายๆคนที่ได้ซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คืออยากให้กเนชเนี่ยเขาได้ภูมิใจว่าแบบแม่เขามีแบบ Pocketbook ให้ลูกเห็นว่าเอ้ยโตมามันมีเรื่องราวนะแล้วในเรื่องราวนั้นก็มีเขาอยู่ในนั้นด้วยกระบวนการการทำตอนแรกมันมีการคุยกันก่อนที่จะมีปัญหาใหญ่ของมิวกี้นะคะเราก็หยุดไปหนึ่งปีเต็มๆเวลามันเลยยาวนานมาก
คุณมิกกี้คือดูเป็นคนที่พี่คิดว่านะคะที่นักสู้อะในภาพของความสู้คือคือสู้มาด้วยตัวเองพลิกชีวิตมาด้วยตัวเองเรารู้ว่าเบื้องหน้าก็ดูก็สนุกสนานเบื้องหลังเขาต้องรับแรงกดดันในทุกๆด้านเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ก็เหมือนใช่คุณมิกกี้ก็เหมือนกึ่งๆหัวหน้าครอบครัวด้วยก็คือเขาก็รับผิดชอบคนรอบด้านเขาก็เลยมองว่าเออมุมนี้มันก็น่าจะเป็นมุมที่แบบเป็นไอดอลแล้วก็มีเป็นคุณค่าที่นำเสนอออกไปได้ตีแผ่ในเรื่องของกว่าจะมาประสบความสำเร็จเนี้ยการจัดการวิธีคิดการจัดการชีวิตของคุณมิวกี้
ที่อยากให้มันเป็นคล้ายๆ art book เล่มหนึ่งที่คนอยากซื้อเก็บเพราะว่ามันมีความเป็นตัวมิวกี้อยู่ด้วยในนั้นแล้วก็เป็นหนังสือที่ให้
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
inspire บางอย่างด้วยอะค่ะหนังสือเล่มนี้ทุกคำที่มันออกมาค่ะมันออกมาจากมิวกี้จริงๆเพราะว่าคือเรานั่งแก้ตัวต่อตัวเลยว่าอันนี้ไม่ใช่ภาษาเราอันนี้ไม่ใช่คำพูดเราเราอยากให้มันเป็นหนังสือที่มันเป็นมิวกี้
อ่าอ่า ค่ะ จริง
ไปรยาจริงๆอะ คือวันสุดท้ายนะคะวัน final แล้วว่าโอเคต้องเคาะทุกอย่างออกมาแล้วเป็นวันที่มิวกี้แบบเช็คทุกอย่างทุกคำพูดทุก word เลยอ่ะมันก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่ามันก็เป็นความแบบท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆเรื่องอ่ะเราเล่าไปแล้วตาม channel ของเราตามรายการต่างๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ละเอียดเท่ากับในหนังสือในหนังสือมันจะละเอียดมากคือตั้งแต่เกิดเลยอะจนมาเป็นแบบมิวกี้ ไปรยาในวันนี้อะไรเงี้ยแล้วว่ามันผ่านหลาย part มากๆทั้งเรื่องของในวัยเด็กเรื่องคุณพ่อเรื่องคุณแม่มันมีหมดเลยอะไรเงี้ยอืม
ขอให้พี่กี้ขายหน่อยขายหนังสือหน่อย
ซื้อกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ คือเราจะดีใจมากถ้ามันโซดเอาแล้วมันก็มีล็อตที่ สอง ออกมา อันนี้อาจจะเป็น chapter แรกนะคะ ที่ทำให้มิวกี้อ่ะมีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรเพื่อหลาย ๆ คนต่อไปจริง ๆ ตอนที่พราวอะค่ะ ติดต่อมามิวกี้ไม่ได้ถามเรื่องเงินเลย ซึ่งเขาก็บอกว่าเราจะได้รายได้เท่านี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 ้มิวกี้บอกมิวกี้ไม่สนใจเรื่องเงินเลยค่ะ แต่ขอให้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ให้ประโยชน์กับคนที่ได้อ่านแค่นั้นก็พอแล้ว อย่างน้อยแค่ประโยคเดียวของเราอะหรือแค่หน้าเดียวของเราอะมันสามารถให้แง่คิดหรือว่าเปลี่ยนความคิดจากหลาย ๆ คนที่กำลังท้อแท้ให้มีกำลังใจขึ้นมาได้ อันนี้คือถือว่ามิวกี้ประสบความสำเร็จแล้ว ก็อยากให้มาซื้อหนังสือเล่มนี้กันเยอะๆนะคะ เล่มนี้ค่ะค่อนข้างครอบคลุมมาก ๆ เพราะว่ามีหมดเลยทั้งเรื่องการทำงาน แล้วก็วิธีการเก็บเงินที่ทุกคนอยากรู้ แล้วก็วิธีการใช้เงินที่ทุกคนอยากรู้ แล้วก็อาชีพที่ทุกคนอยากรู้คือมีหมดเลยในเล่มนี้ค่ะ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทเองค่ะ ไม่แพงเลย ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำนะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ อันนี้เห็นแบบๆซาบีน่าเหรอ Hi ซาบีน่าโอ้คนสวยของพี่ Thank you thank you
ตั้งใจที่จะมา support
Thank you so much ค่ะ Love you ค่ะ love you ค่ะ My God I love you my mom.
เป็นยังไงบ้างกระบวนการทำยากไหมคะ
ยากค่ะยากเพราะว่าคุณมิวกี้เนี่ยพิถีพิถันกับรายละเอียดงานด้วย แล้วก็ต้องการรูปแบบที่สวยเป็นพิเศษ แล้วก็สะท้อนความเป็นตัวตนคุณมิวกี้ก็เลยต้องค่อนข้างเข้มในรายละเอียดนิดนึง
วันนี้ทำออกมาเสร็จแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
เสร็จแล้วโล่งใจก็หวังว่าแฟนๆคุณมิวกี้จะชอบกับงานที่คุณมิวกี้ตั้งใจทำมากๆนี้นะคะ
ก็มาแสดงความยินดีกับลูกสาวมิวกี้ ไปรยานะคะ คุณเขาก็จะมี Pocketbook เป็นของตัวเองแล้วดิฉันก็แบบตื่นเต้นปกตินางชวนไปงานกลางคืนฉันไม่มา แต่ว่างานนี้ดิฉันต้องมาค่ะ มาแสดงความยินดีกับลูกสาวนะคะ ขอให้แบบลูกสาวปังๆ ยอดขายถล่มทลาย พิมพ์ซ้ำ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 หลายร้อยรอบเลยนะคะ รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ ประสบความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โดยมิวกี้ ไปรยานะคะ ก็ยังไงก็ฝากลูกสาวด้วยนะคะ
มิวกี้ครูยินดีกับมิวกี้มากนะคะ ขออยู่ยินดีในทุกช่วงเวลาของหนูนะคะ เพราะว่ามิวกี้เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็เวลาคิดอะไรแล้วก็จะทำอะไรก็ลุยแล้วก็ทำไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง หรืออีกนี่อีกหนึ่งงานคือเขียนหนังสือหลาย ๆ คนคงได้ประสบการณ์ที่มิวกี้แชร์แล้วก็แชร์ไอเดีย ทุกคนได้เอาไปใช้แน่นอนครูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เดี๋ยวต้องอ่านหนังสือ ยินดีกับมิวกี้ด้วยค่ะ
ก้าวน้ำพาวนะคะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับมิวกี้ ไปรยานะคะ ก็เขาเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่ success เร็วมากทั้งที่อายุยังน้อยอยู่ก็แสดงความยินดีด้วยมากๆนะคะ ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากว่ามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จครั้งนี้นะคะ
แสดงความยินดีกับแม่มิวกี้ด้วยนะครับที่เรื่องราวที่พี่แม่มิวกี้ผ่านมาทั้งชีวิตนะครับว่าไม่ว่าจะดีหรือร้ายอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ครับไปได้มานั่งฟังแล้วก็แม่ครับที่ผ่านมาก็เพราะว่าจะมา inspire คนในวันนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ฟังขอให้ทุกคนรับชมอย่างตั้งใจนะครับ
Proud of you Milky Love you
So proud of you.
วันนี้เป็นอีก step หนึ่งนะคะของน้องที่เขาทำ Pocketbook ออกมา เรื่องราวชีวิตของน้องเนี่ยผ่านถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือในหนังสือเล่มนี้พี่คิดว่าประสบการณ์ของน้องเขาเนี่ยจะเป็นบทเรียนในการสอนคนหรือว่าใช้ชีวิตว่ามันจะต้องใช้ชีวิตดำเนินกันเป็นยังไงบ้าง น้องก็คือมาถึงจุดหนึ่งที่มีความสำเร็จ success ในชีวิตของน้องเขาแล้วล่ะแล้วก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยน้องก็ต้องประสบความสำเร็จมากกว่านี้อีก แต่หนังสือเล่มนี้เป็นจุดเริ่มต้นของน้องเขาเพราะฉะนั้นพี่ก็ขอให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตและการงานหน้าที่ดีๆขึ้นไปในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ของลูกด้วยนะคะแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะ
ค่ะก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้เห็นแม่มิวกี้ในอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งเนาะจากปกติเราจะเห็นว่าเออแม่เป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยวันนี้ก็มาถ่ายทอดเรื่องราวผ่านหนังสือก็อยากจะเป็นตัวแทนของทุกๆคนเลย ขอบคุณแม่มิวกี้นะคะ ที่แชร์เรื่องราวของแม่ แล้วก็ให้คนอื่นได้เป็นความรู้ ก็ทั้งชีแล้วก็พี่โตเนี่ยก็จะ support แม่มิวกี้เสมอค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจด้วยนะคะพี่มิวกี้
Congrats นะครับท่านเชื่อว่าคนที่ได้อ่านเรื่องราวของพี่มิวกี้อะครับต้อง
มีแรงบันดาลใจ
มีแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยครับ ติดตามแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
Remember when we were out last week? I met this girl. Yeah, what about it? Well, she blocked me on Tinder.
ตื่นเต้นมาก อยากอ่านหนังสือแม่มิวกี้สุดๆเลยค่ะ
The way she dressed, I mean, woof.
ตื่นเต้นมากเลยอะแก ไปหาคนเยอะเลย
Rum, bum, bum, bum. Huh. Who knew a Tinder date could make me feel this way? Now I'm in love.
เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงได้ปล่อยหนังสือเล่มนี้ออกมาคุณมิวกี้
มีวันหนึ่งนะคะ สื่อพิมพ์ของพราวเนี่ยติดต่อมาว่าอยากให้คุณมิวกี้เนี่ยช่วยทำหนังสือออกมา โดยการที่เล่าเรื่องราวของตัวเองผ่านหนังสือ
อ่าฮะ
ใช่ คือทางพราวเขาบอกว่าเขาคิดว่าเรื่องราวของเราเนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่สู้ชีวิตได้
No, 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 no. It's all I think about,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  think about her. What did I do?
ขอแสดงความยินดีนะครับผมกับแม่มิวกี้ด้วยนะครับกับหนังสือเล่มแรกเลยนะครับน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนแน่นอน มันอ่านง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าการที่เขาจะประสบความสำเร็จได้อะเขาไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอ่านกันดูนะครับ
Remember stepping to the club, right? D J turned it up, right?
คุณช้อปปิ้งทีเป็นล้านๆเนี่ย คุณรวยมาจากไหนก่อน
หนังสือเล่มนี้บอกหมดเลยค่ะ
บอกใช่ไหม
บอกทุกอาชีพของมิวกี้นะคะ
คืออะไรอะออก Pocketbook เขียนหนังสือเป็นแบบตัวแม่เกิน ว้ายฉันต้องประสบความสำเร็จแน่เลยกับหนังสือเล่มนี้ปกแข็งหลายหน้าด้วยเอาเวลาไหนไปเขียนคะ
เราอยากทำให้ครอบครัวเราอะมีชีวิตที่มันดีกว่านี้
ก็คือจุดเปลี่ยนจริงก็คือครอบครัว
ใช่ค่ะครอบครัวคือเป็นเหมือนเป้าหมายในชีวิต
ปังปังปังเฮงเฮงรู้กันอยู่แล้วเนาะบอกตลอดให้มีความสุขให้มีความสุขให้มีความสุข Birkin ไปไหนไม่ใช้กูรออยู่ใช้สี่สิบนะสีดำบักเงิน
ดี
วายแรงมากดีใจกับแม่มิวกี้มากๆนะคะที่มีหนังสือเป็นของตัวเองแล้วนะคะจะไปตามอ่านให้ครบทุกหน้าแม้กระทั่งสั่นหนังสือก็จะไปอ่านด้วยใครที่จิตใจห่อเหี่ยวอยากได้กำลังใจหนังสือเล่มนี้เลยค่ะทุกคนค่ะฝากอุดหนุนแม่กันเยอะๆนะคะ
เอางี้ขอถามอะไรนอกสคริปต์ต่อเนื่องกันแล้วกันฮะ มิก สมมติว่า เราเห็นมิวประสบความสำเร็จ ซื้อหนังสือเล่มนี้
พรฟ้านะคะก็
นี่ อ่า
ยินดีด้วยนะคะแม่มิวกี้ที่วันนี้แบบมี Pocketbook เล่มแรกของตัวเองแล้วนะคะ เชื่อว่าผลงานของแม่รวมถึง inspire ต่างๆนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามว่าชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จได้มันผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะก็ฝากติดตาม
โอ้โห เนี่ยเห็นไหมได้ซีนใหญ่เลยเพราะว่าเปิดหน้าตัวเองซื้อให้เขา ในเรื่องในใน paragraph นี้คุณพูดถึงอะไรครับมิวกี้
Pocketbook เล่มแรกของแม่ด้วยนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนได้ค่ะ แล้วก็ congratulation ด้วยนะคะแม่ปังๆค่ะ
อ๋อก็ congratulations to my mom ด้วยนะคะสำหรับการออก Pocketbook มันเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะสำหรับความสำเร็จของคุณแม่
ใช่
แล้วเราก็ได้มีโอกาสมาอยู่ในในจุดนี้ได้
ใน moment
moment ของการที่คุณแม่มาขึ้นเวที แล้วก็พูดถึง Pocketbook ตัวเอง แล้วก็ได้อ่านคร่าวๆ
คือเหมือนมิวกี้เนี่ยมี part ที่
แล้วเป็นประโยชน์มากนะคะ ต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติขออวยพรให้ยอดขายปังๆถล่มทลายเนาะ
หลายๆคนอาจอุ้ยมิวกี้ประสบความสำเร็จ แต่ไม่หมายความว่าทุกคนจะใหญ่เหมือนเรา หมายถึงว่าจะเติบโตมาใหญ่เหมือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลย
ใช่ก็เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ Pocketbook เล่มนี้น่าจะ inspire หลายๆคนเลยแหละ
ทำไมถึง
ในมุมมองต่างๆในชีวิตด้วยก็อุดหนุนคุณแม่ได้ support คุณแม่ได้นะคะ
อุดหนุนหนังสือเล่มนี้ เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการวางแผน
ถูกต้อง
แล้วก็ขอให้คุณ
หรือ
ค่ะ
แม่เองก็
การไม่กดดันตัวเองหรือว่าไม่เร่งรีบที่จะเจริญเติบโตและสำเร็จเนี่ย
มีความสุขกับชีวิตด้วยนะนางก็เหมือนทำงานเยอะด้วยอะไรยัง
ถูก
อาจจะเป็น
ไง แ
ต้อง
ส่วนที่ทำให้คุณไปสู่หนทางความสำเร็จได้ไว
ต่พวกเราสองนางก็จะอยู่คอย support
ถูกต้อง always support.
as always and love you so much.
ยินดีด้วยนะคะ คุณแม่มิวกี้จะบอกว่าเป็นหนังสือที่อยากอ่านมากๆเพราะใครๆตอนเนี้ยก็อยากประสบความสำเร็จแล้วแม่ก็เป็นคุณแม่ที่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่า
อ่ะมิวกี้เก่งเรื่องอะไร
ก็บอกเลยว่าใครก็ตามก็ต้องอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านค่ะ
โอ้
congrats นะคะคุณแม่
คุณมิวกี้ตอบมาแล้วนะครับว่าอะไร
แม่มิวกี้น้องดีใจด้วยนะ แล้วก็ขอให้หนังสือเล่มนี้ปังๆชีวิตแม่ปังๆมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็มีหัวใจที่แบบสบายขึ้นในทุกวันนะคะ
ง่ายๆน่ารักน่ารัก ตอบถามแล้วก็ใครตอบถูกก็คือรับรางวัลไปได้เลย นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปเข้าสู่กิจกรรมแล้วก็ส่งตัวคุณมิวกี้ให้ไปมอบลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟน
เดี๋ยว ได้หนังสือไปแล้วเดี๋ยววันนี้จะลองกลับไปอ่านนะแต่เห็นข้างในคือรูปเยอะมากตัวหนังสือใหญ่
ส่งตัวเลยเห
ๆส่งตัว
มากน่า
รอ
ต้องใช้คำว่าส่งตัว
อ่านมากไปซื้อได้เลยจ้ะ
คำถามแรกคือให้บอกว่าคุณเนี่ยชอบอะไรในตัวผู้หญิงที่ชื่อมิวกี้ ไปรยา
ความเป็นผู้นำครับผมมีความเป็นตัวของตัวเองครับ
ค่ะหนูชอบในความพยายาม ถึงเราจะไม่มีแต่ว่าเราพยายามได้เพื่อจะถึงจุดที่ตัวเองต้องการค่ะ
ว้าว แจกอีกสามรางวัลก็คืออีกสามเล่มให้คุณพูดสโลแกนชื่อคุณมิวกี้ ไปรยา
Say
คุณแม่มิวกี้สวยแซ่บเซ็กซี่ซูซ่า คุณแม่มิวกี้สวยเซ็กซี่ซูซ่า
คุณแม่มิวกี้สุดสวยแซ่บเซ็กซี่
อ่ะผิด
อุตส่าห์มั่นใจมาก
สไปมาบาบี สไปซ์มาบีต่อครับสไปซ์กล้องจับอยู่ที่เรานะ อันนี้สำคัญนะผิดละอายนะ
ฟังนะคะ
เออ
คุณแม่มิวกี้สวยอลังคพังขวังชาเขาเอง นี่คือสโลแกนใหม่ คุณแม่มิวกี้สวยเซ็กซี่เลยแกเฮ้
แม่ฟังนะ คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ สู้ซ่าค่ะ
แอดแอด
แม่ถูก
คุณแม่มิวกี้
แม่มิวกี้ด้วยไง
ใช่แม่มิวกี้ด้วย
คุณแม่มิวกี้สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สู้ซ่าค่ะ
สโลแกนใหม่ คุณคิดว่าควรเป็นสโลแกนอะไร
มันพูดไม่ได้เลยครับยา
พูดได้
พูดได้พูดได้พูดเลย
มิวกี้ ไปรยา คุณแม่สุดแซ่บสวยตายลิสับ
คาร่าแปลไม่ออกเลยเหรอ
คาร่ารบกวนช่วยแปลครับ
คาร่าว่าพี่ลูกเกดช่วยคาร่าแปลดีกว่า น่าจะมันกว่า คุณแม่ค่ะคุณแม่พูดอะไรนะ
แม่มิวกี้
มามามิวกี้
ไปรยา
ปรายา
สวย
beautiful
แซ่บ
hot
ซูซ่า
fierce fierce
ตายเลยสัตว์
very beautiful you animal ไอสัตว์ไง animal ไงอ่ะ
คุณลูกเกดฮะผมให้คุณแปลไม่ได้ให้คุณใส่ inner ฮะ
สวย
สวย
เซ็กซี่สุดๆ
เออ
เห็นไหมล่ะ
นี่นะฮะเป็นความรักของสองแม่ลูก
Congrats กับคุณแม่มิวกี้มากๆนะคะ มั่นใจว่าเพื่อนเนี่ยเก่งมาก แล้วก็กว่าเพื่อนจะมาได้ถึงวันนี้เนี่ย เรียกว่าสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่จะติดตามหนังสือนะคะ ต้องอ่านค่ะ เพราะนี่คือหนึ่งคนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ และจะเป็น inspiration ที่ดีมากๆค่ะ
ดีใจกับชีมาก แล้วจริงๆนะได้เป็นคนใกล้ตัวแล้วจะบอกเลยว่านัทดีใจที่รู้จักพี่มิวกี้ แล้วแบบว่าใครที่อยากจะรู้จักพี่มิวกี้ฉันได้รู้จักหนังสือเล่มนี้แหละทำให้คนได้สนิทกับพี่มิวกี้มากขึ้นค่ะ แล้วก็จะได้เป็น inspiration ด้วย
มาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของแม่มิวกี้นะคะ ขอให้แม่มิวกี้เนี่ยปังๆตลอดไปค่ะ
ยินดีกับพี่มิวกี้ด้วยนะครับผมก็อยากให้พี่มิวกี้เป็นคนเก่งๆแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็รอติดตามผลงานของพี่มิวกี้ครับมีโอกาสไว้เราได้เล่นหนังเล่นซีรีส์ด้วยกันอีกครับ
วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานนะเปิดตัวหนังสือของน้องมิวกี้นะครับผมก็ยินดีมากๆที่มาร่วมงานในวันนี้ครับแล้วขอให้หนังสือขายดีๆปังๆครับผม
พี่มิวกี้ค่ะ I wish you all the best นะคะ มาจากอนันต์อันวาด้วยอยากให้พี่มิวกี้นะคะ ประสบความสำเร็จมากๆในการเขียนหนังสือครั้งนี้นะคะ We know and we believe in you นะคะ All the best
ขอให้หนังสือนะคะขายดีนะคะ แล้วก็พิมพ์เพิ่มออกมาอีกนะคะหลาย ๆ เล่มเลยเพราะว่าวันนี้น่าจะหมดแล้ว ขอให้ประสบความสำเร็จตรงนี้ด้วยเพราะว่าเป็นอีก passion หนึ่งที่แบบเมื่อสาวน่าจะอยากให้มันบูมบูมว่ามิวกี้ ไปรยาเนี่ยเป็นได้หลายอย่างเป็นนักเขียนก็ได้ แล้วก็มาดูกันว่าต่อไปมิวกี้ ไปรยาจะไปเป็นอะไรอีก นักร้องแน่เลยกูไม่แต่งเพลงให้หรอก
Congratulations, Milky. Congrats for all your accomplishments. I'm very proud of you. Everyone is very proud of you, all your family and your friends. And uh, I love you so much.
ก็ภูมิใจกับตัวเขามาก ๆ เลยอ่ะ ขอให้กี้อ่ะประสบความสำเร็จในทุก ๆ ด้าน จะเป็นการงาน การเงิน ความรัก ขอให้เขาสมหวังทุก ๆ อย่าง เขามีความสุขแม่ก็มีความสุขไปด้วย
ขายหนังสือให้แล้ว ค่าคอมต้องได้นะ
ให้อยู่แล้ว
ถ้าจะได้ค่าตัววันนี้ฉันได้ยัง This is my prize for today. You're gonna marry soon.
You think you know me? Say I'm as cold-hearted as they come.
โล่งคลายเครียด แล้วก็มีความสุขมาก เดี๋ยวเราไปดูแจกลายเซ็นกันนะคะ
Cutting my ties with you that I'm done. Here's what you don't know.
ดีใจได้เจอดีใจขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ take care ค่ะ take care ขอบคุณค่ะ เป็นแฟนคลับกันมานานยัง
ตั้งแต่การในเพื่อทำค่ะ
Oh my god.
แล้วผมก็ตามพี่ตลอดแล้วก็พยายามตามเก็บคอลเลกชันตามของพี่หมดทุกอันเลย
ว้าว
แล้วก็ดูทุกคลิปเลยครับพี่
ขอบคุณนะคะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะ support พี่ตลอด
ขอบคุณนะคะ
ตั้งใจมาดูเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ติดตามแม่มาตลอดเลยนะคะมันบอกเป็นคำพูดไม่ได้เนาะเราก็ไม่ได้เจอกันเนาะเราก็ทำได้แค่ให้กำลังใจในคอมเมนต์นะคะรักแม่แล้วก็จะติดตามเสมอ
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
รักแม่ค่ะ
อยากมาขอบคุณพี่มิวกี้เฉยๆว่าขอบคุณที่ทำให้มิ้นผ่านช่วงเวลาที่เป็นซึมเศร้ามาที่ทำให้มิ้นแบบยอมสู้ขึ้นมันมีความ
ซีเอ็ดพร้อมพร้อมหนังสือชื่ออะไร ความสำเร็จไม่เหมือนกัน ความสำเร็จไม่เหมือนกัน หนังสือของใคร คุณมิวกี้ คุณมิวกี้ ขายดีไหมขายดีไหม ขายดี ขายดี ขายดีที่ไหน ซีเอ็ด ซีเอ็ด ซีเอ็ดว้าวไหมว้าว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 ซีเอ็ดว้าวไหมว้าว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 ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเซ็นในแผ่นได้เซ็นในแผ่นเลยเหรอ You sure เหรอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่บุญทุ่มซื้อเยอะซื้อจริงเหตุผลที่ซื้อคือเอาไปอัพราคา
ใช่ค่ะ จะไปอัพราคาเพื่อมีลายเซ็นแม่มิวกี้ค่ะ ปกติเล่มละสามเก้าห้าหนูขายเล่มละสี่พันห้าค่ะ เพราะมีลายเซ็นแม่มิวกี้ค่ะ
But I do it for the music. I feel it in my soul. Oh, nothing else can move me like it does.
เหนื่อยไหมคะวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ มีความสุขมากๆตกลูกค้าเองได้ด้วย เมื่อกี้มีคนยืนดูอยู่ว่า เอ๊ะ จะซื้อหนังสือเล่มไหนดี แล้วก็บอกว่าเล่มนี้เลยค่ะ How to ประสบความสำเร็จนะคะ แบบง่ายๆ เข้าใจได้และทำได้จริงมันไม่ซับซ้อน วิธีคิดเราคิดยังไง วิธีแก้ไขกับปัญหาเราทำยังไง หรือแม้แต่บางท่านที่อาจจะยังไม่ได้ชอบมิวกี้หรือว่ายังไม่ได้รู้จักมิวกี้หรือเกลียดมิวกี้ไปแล้ว ถ้าได้อ่านหนังสือเล่มนี้อาจจะเข้าใจอะไรในตัวมิวกี้มากขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีที่ทำให้ทุกคนได้เห็นมิวกี้ในมุมมองที่ต่างออกไป แล้วก็จากการที่ไม่ชอบอาจจะเป็นชอบก็ได้ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตาม แล้วก็วันนี้ไม่คิดว่าจะเราจะเจอแฟนคลับที่รักเรามากๆ ได้เจอกันได้กอดกัน แล้วก็ได้พูดคุยกันนะคะ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่ามันมีความหมายกับมิวกี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามมิวกี้ในทุกๆ เรื่องราว แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ I'm here for you ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ